สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคโรโบครั้งที่2นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวเบาะแสนะให้เพื่อนๆนะครับได้ช่วยเข้ามาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับว่าโคโรโบมิถุนายนนะมันจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับรอบนี้นะครับจบรอบในวันพุธที่ 31 พฤษภานะครับในวันเดียวกันเนี่ยเซิร์ฟเปิดมาก็จะเป็นโคโรโบเรนเจอร์ประจำเดือนมิถุนายนนะซึ่งครับผมออกตัวก่อนนะออกตัวเอียดเลยครับล้อฟรีเลยนะครับว่าผมเองยังไม่มีข้อมูลนะครับแล้วก็เชื่อว่ายังไม่มีใครเลยนะครับที่ได้รับข้อมูล spoil ในเชิงเฉลยต้องใช้คำนี้นะ spoil ในเชิงเฉลยนะครับใครบอกว่ามีเนี่ยผมบอกเลยว่าลูก GM อย่างแน่นอนนะซึ่งไม่ใช่ TKrangers แต่อย่างใดนะครับซึ่งคิว spoil โคโรโบรอบนี้นะครับก็จะมีผม TKrangers นะครับแล้วก็น้องแมคโครนอสตามรูปนี้ไปติดตามช่องของน้องแมคโครนอสได้เลยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง creator นะครับที่ให้ความรู้เกม Rangers ได้ดีเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้ศุกร์ที่ 26 ผมว่าน่าจะตึงมากๆอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงมีความตึงกันอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวไปรอติดตามกันได้นะครับ โอเคนะครับก็ขอแนะนำร้านซื้อขายดีก่อนเลยนะเพราะวันนี้ปิดลีก PVP นะเผื่ออยากจะเปิดกาชาแล้วแบบไม่ได้จริงๆนะก็ไปซื้อ ID เอาซะเลยก็ได้นะครับวันนี้ก็แนะนำนะครับร้านซื้อขาย ID เกม Ranger ทาโร่เรนเจอร์นะครับอยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับกิจกรรมมาติดตาม 10,000 ถูกใจ 10,000 อันนี้ครบเรียบร้อยนะอันนี้ต้องรอติดตามกิจกรรมครั้งต่อๆไปนะครับซึ่งเพจนี้ก็มีกิจกรรมแจกของแจก ID เยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกันนะส่วนอยากได้ ID ตึงๆนะครับก็ไปที่เพจของ Taro Ranger อยากจะได้โคโรโบเก่าๆคู่เทพเก่งๆนะครับอยากจะได้แสงมืดเจ๋งๆก็ไปที่เพจของ Taro Ranger เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ไปทักแชทสอบถามไปดูที่เพจเบื้องต้นได้เลยนะครับที่เพจ Taro Ranger นะครับ โอเคนะครับในส่วนของคำใบ้แรกอันนี้คือทางการเนี่ยเขาบอกออกมาแล้วนะครับว่าอันเนี้ยให้ไปเลยแน่นอน 100% ซึ่งมันค่อนข้างจะตึงอันนี้เราได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าผมได้ขอข้อมูลแล้วแบบยิงคำถามแบบเป๊ะพอดีไงนะครับได้แบบค่อนข้างจะแจ็คพอตอยู่เหมือนกันเพราะว่าผม 200,000 sub ก็ไปขอว่า โคโรโบรอบเนี้ย ชายชายหญิงหญิงชายหญิงนะครับเขาก็เลยบอกว่าชายล้วนก็เลยได้ข้อมูลเนี้ยถือว่าเป็นข้อมูลเดียวที่เป็นข้อมูลหลักนะครับซึ่งถามว่ามันบีบได้แคบไหมผมว่าแคบมากๆแล้วเพียงแต่ว่ามันก็ยังเหลือได้อีกหลายเรื่องนะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลที่ผมพอจะรู้เป็นชุดข้อมูลที่เคยคุยกันมาบ้างแล้วเนี่ยลองนำมาประกอบร่างดูว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างฉะนั้นในคลิปนี้ผมบอกก่อนนะว่า ไม่ได้ spoil เชิงเฉลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใบ้โดยตรงที่พูดออกมาในคลิปนี้อาจจะบังเอิญถูกก็ได้ด้วยความที่ว่าเรายังไม่รู้ คือถ้าเกิดสมมติเขาบอกมาเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไปทำเป็นคำใบ้ซึ่งก็จะยังไม่รู้ไงแต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันอาจจะมีบางเรื่องที่แบบเฮ้ยถูกเลยก็ได้ฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับก็คือชายล้วนแถมยังไม่ได้รับการยืนยันนะว่าคำว่าชายล้วนเนี่ยนี่ตามรูปนี้เลยนะครับ ชายล้วนเนี่ยหมายถึงว่าตัวละครหลักเป็นชายแบบหมดเลยทั้งเรื่องไม่มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องเลยหรือชายล้วนเนี่ยนับเฉพาะแบบตัวละครหลักๆบางทีตัวละครเสริมตัวละครรองเนี่ยก็อาจจะยังมีผู้หญิงอยู่อันนี้คือยังไม่ได้รับการันตีนะได้รับคำใบ้มาแค่ว่าชายล้วนนะครับ โอเคครับส่วนชุดข้อมูลที่ผมเนี่ยคือแบบเคยคุยกันมานานแล้วนะครับแอบหลอกถามกันมานานแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยจะเป็นแนวที่ว่าเราจดบันทึกข้อมูลเอาไว้ทั้งหมดผมจดหมดเลยนะว่าแบบเรื่องนี้เคยคุยกันตอนไหนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมก็จะแอบจดเอาไว้จริงๆบางทีก็จดเอาไว้เลยนะครับซึ่งบางทีเจ้าตัวก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าพูดอะไรไปบ้างพูดไปตอนไหนคือบางทีอาจจะหลุดข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมีข้อมูลอยู่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่ายังไม่ประกอบร่างแถมคือรอบนี้ เขาเคยบอกมาก่อนหน้านี้นะครับว่า อาจจะมีการฉีกแนวนะที่แบบอาจจะไม่ใช่เชิงทาง Ranger นะครับซึ่งพวกโคโรโบเก่าๆเดี๋ยวลองไปดูกันสักนิดนึงนะครับโคโรโบเก่าๆที่ไม่ใช่แนว Line Ranger เลยเนี่ยก็คืออาจจะแบบไม่ได้เชิงต่อสู้นะครับไม่ได้อะไรเลยครับหรือจะเป็นหญิงล้วนเนี่ยถ้าเกิดไปดูเก่าๆสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมลองถ่ายๆดูสักนิดนึงนะครับเก่าๆเลยนะครับ ก็อาจจะย้อนไปนานนิดนึงอ่ะนี่มิกุอย่างเงี้ยนะครับ สาวน้อยโพลารอยด์นะครับก็ไม่ใช่แนว Ranger นะครับหรือถ้าเกิดแบบใหม่ๆหน่อยเนี่ยก็จะเป็นปกรณัมซีรีส์อันนี้ก็หญิงล้วนนะครับซึ่งก็ไม่ใช่แนวต่อสู้ซึ่งมันก็ไม่เข้ากับเกม Ranger แบบนี้ถือว่าเป็นเชิงฉีกแนวนะที่แบบอาจจะเป็นหญิงล้วนหรืออะไรก็ตามนะครับอย่างเซเลอร์มูนอันนี้ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าเขา เหมือนไป collab กับ ROV แล้วนะครับแล้วก็เซเลอร์มูนก็ไม่ได้มาง่ายๆแล้วก็เขาก็มักจะเลือก collab แบบปีหนึ่งไม่กี่ครั้งฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มานะครับอันนี้เคยเล่าให้ฟังใน stream ไปบ้างแล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย เขากลับคำแล้วนะครับเขาบอกว่า จะเปลี่ยนละกลับมาเป็นแนว Ranger แล้วนะกลับมาเป็นแนว Ranger แล้วนะซึ่งนะครับคำว่าแนว Ranger เนี่ยเขามักจะใช้คำนี้บ่อยๆบางทีอย่างคุยกับผมเนี่ยเขาบอกเนี่ยเป็นแนว TKrangers เลยหรือถ้าเกิดไปคุยกับลุงยุทธเขาบอกเนี่ยเป็นแนวลุงยุทธเลยนะครับซึ่งพอผมว่าพอบอกว่าเนี่ยมันเป็นแนวแบบ TKrangers เลยเป็นแนวลุงยุทธเลยผมก็เลยนึกในใจว่า เฮ้ยแนวกูคือแนวอะไรวะกูชอบอะไรวะนะครับผมก็นึกว่าเฮ้ยกูชอบดาบพิฆาตอสูรส่วนลุงอาจจะแบบลุงจะเคยขอเยอะมากก็คือวันพันแมนนะครับ ก็แบบเฮ้ยไม่ใช่วะไม่ใช่2เรื่องนี้นะครับคือดาบพิฆาตอสูรผมบอกไปแล้วแล้วก็ได้อาจจะมีไปบอกน้องๆตามเพจต่างๆนะครับว่า มันไม่ต้องคาดหวังเพราะว่าเราได้ข้อมูลชุดนี้มาตลอดเวลานะว่าดาบพิฆาตอสูรแพงมากแล้วคือด้วยความที่ว่านะตอนนี้เขาขึ้นหิ้งด้วยราคานะที่มันแบบกำลังพุ่งขึ้นเขาบอกว่าราคานี่แทบจะสูงกว่าพวกวันพีซด้วยซ้ำนะฉะนั้นเนี่ยราคาสูงกว่าเนี่ยเอาวันพีซมาไหมประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยดาบพิฆาตราคาค่อนข้างจะพุ่งมากนะครับแล้วก็ติดต่อยากคืออย่าง ROV เนี่ย ผมได้ข้อมูลมาว่าROV เขาติดต่อแบบไม่ได้ติดต่อโดยตรงอ่ะซึ่งถ้าเกิดติดต่อโดยตรงอาจจะยากแล้วก็แพงมากซึ่งเกม Ranger ทำแบบนั้นไม่ได้เกม Ranger เนี่ยติดปัญหาเรื่องข้อมูลข้อกฎหมายนะครับเกมนี้เขายึดติดข้อกฎหมายเยอะอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยติดต่อตรงยากและแพงมากฉะนั้นเนี่ยปีนี้ผมใช้ว่าปีนี้ก่อนปีหน้าผมจะยังลุ้นต่อนะดาบพิฆาตอสูรตัดไปได้เลยนะครับส่วนวันพันแมนของลุงเนี่ยมีตัวละครผู้หญิงไงทาซึมากินะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครหลักไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฉะนั้นก็ ไม่น่าจะผ่านคำใบ้ชายล้วนแล้วก็ ดาบพิฆาตอสูรก็ยังมีเนซึโกะบางคนยังคอมเมนต์อยู่ก็เนซึโกะไงเนซึโกะนี่ก็ตัวละครหลักแบบหลักจริงๆนะฉะนั้นก็ไม่ผ่านอ่ะแล้วอะไรล่ะก็ไปย้อนดูเก่าๆนะครับที่แบบว่า เป็นชายล้วนนะครับก็ดูทรงแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งนะครับ สมมติว่าพอไปย้อนดูเฮ้ยเซย่าเฮ้ยเซย่าผู้ชายล้วนนะพวกชุนพวกอะไรพวกนี้เป็นผู้ชายหมดนะครับอย่างเซนเทน่าก็อาจจะไม่ใช่แบบจริงๆก็เป็นตัวละครหลักแหละแต่แบบมาแล้วก็แบบเฮ้ยไม่มีผู้หญิงหรือแบบมาถึงแบบ ใกล้ๆหน่อยก็จะเป็นแมสไรเดอร์ แต่ว่าพวกเนี้ยมันเข้าข่ายว่า เคยมาแล้วซึ่งคำใบ้รอบเนี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่โคโรโบที่เคยมาแล้วต้องใช้คำนี้นะไม่ใช่โคโรโบที่เคยมาแล้วฉะนั้นเนี่ย1เนี่ยมาแล้วนะชายล้วน2ไม่ใช่โคโรโบที่มาแล้วมิถุนายนนะครับ ส่วนสิงหาตุลาธันวาอันนี้เราบอกไปแล้วว่ามันจะมีรอบหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องเก่าที่เคยมาแล้วเนี่ยเอามาทำใหม่ซึ่งเขาบอกว่ารอบเนี้ย รอบที่จะเป็นเรื่องเก่ากลับมาทำใหม่เนี่ยไม่รู้จะเป็นสิงหาตุลาธันวานะเขาบอกว่า เรื่องมันดังมาก แบบกระแสในเกม Ranger คือใช้คำว่าดังมากคือหมายถึงกระแสในเกม Ranger นะมันค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็เรื่องนั้นๆมันมีอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งผมจิ้มเอาไว้3เรื่องนี้พูดใน stream ไปแล้วอันนี้มาพูดในคลิปบ้างแต่อาจจะมีเรื่องอื่นที่พลิกล็อกได้อยู่นะคือเรื่องแรกเนี่ยก็คือ7บาปนะครับ อันนี้ผมเปิดได้ด้วยเมเรโอดัสนะครับต่อมาครับเกิดชาตินี้พี่องเทพ ผมมีหมดเลยนะครับเกิดชาตินี้อยู่ไหน นี่โอ้โหได้รูเดสไซริสเลยนะครับอันนี้เข้าข่ายหมดเลยนะครับที่อันนี้คือจะไม่ใช่เดือนหน้านะบอกก่อนนะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็ มหาศึกคนชนเทพ ผมได้แต่ตัว แจกฟรีใช่ไหมตัวทออันนี้คือจะเป็นนู่นนะอันนี้บอกก่อนนะว่า ไม่ใช่คำใบ้ของมิถุนานะเพราะมิถุนาเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเก่าที่กลับมาเรื่องเก่าที่กลับมาเนี่ยจะเป็นสิงหาตุลาธันวาไม่รอบใดก็รอบหนึ่งอันนี้คือจี้ไว้ล่วงหน้าเลยนะเผื่อจะมานะครับแต่ก็ไม่แน่จะพลิกล็อกเป็นเรื่องอื่นก็ได้ครับ ส่วนเรื่องที่เขาเอ่ยปากมาว่าแบบ เนี่ยแนวอย่างเงี้ย เขาอยากจะลองทำแต่ว่ามันอาจจะเป็นแนวที่ยังฉีกอยู่ก็คือ Blue Lock Blue Lock เป็นอีกชื่อหนึ่งนะที่พูดกันเยอะมากนะครับ แต่ว่าคำว่า ฉีกแนวเนี่ยมันยังก้ำกึ่งอยู่นะเพราะว่า Blue Lock ถือว่าเป็นแนวกีฬาที่เกม LINE Rangers ยังไม่เคยนำเข้ามานะถ้าเกิดว่ากันตรงๆเนี่ย Blue Lock ต่อให้เป็นมีต่อสู้มีแนวโลดโผนมีอะไรเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังถือว่าแนวหลักคือเป็นแนวกีฬานะครับนะครับ มันก็เลยแบบเฮ้ยยังก้ำกึ่งว่ายังอยู่ในแบบฉีกแนวไหมนะครับเพราะว่า Ranger ยังไม่เคยมีนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะบอกเป็นแนวต่อสู้ก็ถือว่าเข้าข่ายไหมนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะเพราะว่ายังถือว่าเป็นชายล้วนแล้วก็ต่อสู้ได้นะครับแถมสำนักพิมพ์เนี่ยถ้าเป็นสำนักพิมพ์เดิมๆนะครับที่มาในเกม Ranger ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโคดันฉะเยอะมาก Blue Lock เข้าข่ายนะครับหรือจะเป็นชูเอชะไหมลองไปไล่ดูนะครับเกม Ranger สำนักพิมพ์จะมีเดิมๆนะครับซื้อกันซ้ำๆ นะครับโคดันฉะนี่จะเยอะมากนะครับ ส่วนดูที่ไหนส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยจะดูหลังๆเนี่ยจะดูใน Netflix ได้แบบแทบทุกรอบเลยนะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไม่รู้ครับมีใน Netflix ไหม ยังไม่ฟันธงนะผมบอกก่อนนะพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ยังไม่ใช่คำใบ้นะครับยังไม่ใช่คำใบ้นะคำใบ้จะมีแค่ ชายล้วนนะครับแล้วก็ต่อสู้อันนี้เขาเคยบอกมาแล้วว่าพอมันเป็นแนว Ranger ก็จะต้องเป็นแนวต่อสู้นะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นชายล้วนต่อสู้นะครับแล้วก็ไม่ฉีกแนวนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเก่าที่เคยกลับมาแล้วนี่วันนี้เรามีชุดข้อมูลนี้นะ ส่วนเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็อย่างโจโจ้ลากข้ามศตวรรษผมว่ามันก็เข้าข่ายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไล่ดูความสามารถ hyper เนี่ยมันก็จะวนๆอยู่3อย่างใช่ไหม เพิ่มแร่ 1,000 นะครับความสามารถนะครับสถานะกับสาย Ranger ต่างๆก็คือรอบของ Overlord กับรอบของ D-Zero นะครับแล้วก็หยุด5วินาทีซึ่ง3อย่างเนี้ยมันวนกันมาอยู่ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะพลิกเป็นแบบเจาะเกราะไหมถ้าเป็นเจาะเกราะก็คืออาจจะกากไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นหยุด5วินาทีเนี่ยคนก็เลยมองไปที่โจโจ้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยหยุด5วินาทีเป็นรอบของ นี่ครับนะครับในรอบของ Attack on Titan Final Season นะครับคืออย่างเงี้ยคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่โจโจ้ลากข้ามศตวรรษไหมเพราะว่า Stand ของเขาเนี่ย ตัว Star Platinum มันเป็นหยุดเวลา Stand มันมีหยุดเวลานะคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยโจโจ้ไหมเข้าข่ายนะผมว่าเข้าข่ายอยู่เหมือนกันนะ Blue Lock ก็น่าสนใจแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือโตเกียวรีเวนเจอร์ผมว่าจะไม่นำรูปขึ้นมานะครับด้วยความที่ว่าโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ย เคยมา collab กับ Line Bubble 2แล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นชายล้วนแล้วก็เป็นแนวต่อสู้อยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องที่เอ่ยมาไม่แน่นะเพราะว่าด้วยเราไม่มีข้อมูลเราจะจิ้มถูกสักเรื่องหนึ่งก็ได้ที่เป็นชุดข้อมูลที่เคยคุยกันมาเคยได้ยินกันมานะครับ โจโจ้อาจจะไม่เคยคุยกันนะครับโจโจ้ผมบอกก่อนนะโจโจ้ไม่เคยคุยนะครับแต่โจโจ้เนี่ยมันถูกลากมาเชื่อมโยงเพราะว่าชายล้วนกับ หยุดเวลานะครับบูล็อกเคยมีการพูดคุยนะครับโตเกียว Revengers โตเกียว Revengers ที่ถ้าจำไม่ผิดก็โคดันชาเหมือนกัน นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าวนๆอยู่แค่นี้นะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ใช่ spoil ไม่ใช่เฉลยเพราะว่ายังไม่รู้จริงๆครับแต่คราวนี้ผมมีชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งแต่ขอยังไม่กล้าบอกมีความใกล้เคียงมากๆอยู่เหมือนกันนะกลัวถูกกลัวไทยถูกแล้วจะหาว่า spoil นะเพราะว่าบางทีที่อื่นเขาพูดกันมาอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า บังเอิญถูกเงี้ยบางทีเขาก็ไม่รู้นะเพราะว่าเดาๆส่วนใหญ่มันก็จะวนๆกันอยู่แค่นี้นะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้ นะครับมาลองมาทายกันดูอ่ะน้องๆลองมาทายกันดูนะครับว่าเบาะแสที่ผมให้มานะครับก็เป็นชายล้วนนะครับแนวต่อสู้ที่เป็นแนว LINE Rangers เลยนะครับไม่ฉีกแนวนะแล้วก็ ไม่ใช่เรื่องเก่าที่เคยมาแล้วถือว่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง ลองคอมเมนต์ลองทายเข้ามาดูนะ นะครับขอแบบ ที่มันเป็นชายล้วนนะเอาแบบตัวละครหลักเป็นชายล้วนนะครับผมจะได้ดูด้วยว่าเฮ้ยมันตรงกับบางเรื่องที่ผมเนี่ยคาดการเอาไว้หรือเปล่าหรือที่พูดไปแล้วอาจจะบังเอิญถูกก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมจะได้ข้อมูลก่อนวันศุกร์นี้ไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ผมคิดว่ารอบนี้คำใบ้ค่อนข้างจะหนืดมากนะครับยกเว้นว่าแบบไปขอนิดขอหน่อยหรือแอบสอบถามแล้วจะได้เพิ่มเติมมาก่อนนะเพราะว่าผมได้ข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วนะครับว่าวันศุกร์นี้วันศุกร์ที่16นะครับช่อง YouTube ใครที่ไม่ได้รับตั๋วนะครับคลิปเมื่อเช้าอธิบายไปแล้วนะว่าต้องเป็น ID ไทยให้กดเอาไว้เพราะว่ามันก็ยังมีข้อมูลอื่นๆนะที่แบบว่ายังเป็นข้อมูลดีๆนะครับจากไลฟ์นะครับที่ช่อง YouTube ทางการนะครับเอาวันศุกร์นี้นะศุกร์ที่26นะครับคือเขาบอกว่าเขามีชุด spoil 9 คำใบ้ผมเดาเลยเขาคงไม่บอกหรอกถ้าจะเป็นชุด9 คำใบ้แล้วบอกหมดเลยเนี่ยก็คงเทียบเท่าเฉลยนะแต่ไม่แน่ผมเชื่อว่าอาจจะมีการกึ่งๆเฉลยในนั้นก็ได้นะครับผมคาดการณ์ว่าผมกับน้องแม็กเนี่ย น่าจะต้องเละกันนะทั้งคู่นะเพื่อที่จะแลกคำใบ้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ชุดคำใบ้ไหนที่มันจะเชื่อมโยงกับ โคลาโบไหม ต้องมาลุ้นกันนะ9คำใบ้ครับถ้าเกิดเราทำได้หลายคำใบ้หรือไปโดนคำใบ้ที่แบบว่าเฮ้ยถือว่าเป็นคำใบ้ที่ตรงนะครับคือผมคงต้องเตรียมไปเละอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นแมคโคนอสนะครับเตรียมตัวนะครับคงจะต้องไปเละพร้อมกันนะแล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้รอติดตามครับผมว่า ผมจะเต็มที่ผมจะเอาให้ได้แทบเป็นเฉลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นวันที่26แล้วก็เรียกได้ว่าใกล้แล้วถ้า เชิงเฉลยก็คงจะโอเคนะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับที่เหลือก็รอติดตามครับแล้วเดี๋ยวมาทายกันดูนะวันนี้นะว่าคิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับโอเคก็ทิ้งท้ายกันด้วยร้านซื้อขายดีเกม Ranger นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับเปิดกาชาและเกลือสุดๆนะครับอยากได้โคโรโบ Ranger คู่เทพนะครับเจ๋งๆนะแล้วก็ตัวแสงมืดโหดๆนะครับก็ไปที่เพจของทาโร่ Ranger เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับส่วนข้อมูลชุดสุดท้ายนะครับ คู่เทพที่จะเพิ่มโอกาสในวันที่31ตอน4ทุ่มพอ4ทุ่มปุ๊บมันจะเป็นเพิ่มโอกาสยังไม่การันตีนะครับว่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสคู่เทพหรือคู่แยกสมัยก่อนนู้นเนี่ยมันเริ่มด้วยคู่แยกมาโดยตลอดแต่ว่าคู่เทพก็จะมีตามมาในภายหลังซึ่งถ้าเกิดเป็นคู่แยกก่อนคู่เทพมันจะเหลือแค่2รอบฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ไม่รู้นะคือคู่เทพมาแน่นอนแหละแต่จะไม่ใช่มาถึงตอนแรกเลยนะครับเขาก็ยังไม่ได้บอกด้วยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาจะเล่นอะไร กับผู้เล่นหนึ่งนะอันนี้ต้องรอติดตามนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับคำใบ้และเบาะแสโคโรโบครั้งที่2ครับก็จะเป็นแนวเบาะแสมานะครับที่เคยได้รับมานะครับเดี๋ยวผมมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมีคลิปออกมาอย่างแน่นอนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ